สวัสดีครับ สำหรับวันนี้พาเพื่อนๆมาชมการล้างแอร์นะครับเป็นการล้างคอยล์ร้อน ของแอร์ Mitsubishi นะครับ เนื่องจากผมถ่ายคนเดียวนะครับเดี๋ยวจะทำการ ถอดฝาก่อนนะครับแล้วก็ จะทำการถ่ายคอย ครีบของคอยล์ร้อนให้เพื่อนๆได้ชมนะครับว่าเขาเริ่ม มีคราบฝุ่นนะครับ ก็ถือว่าสกปรกแล้วแต่ว่าอาจจะยังไม่มากนักเพราะว่าปกติ ผมจะนำสายยางนะครับ คือสายน้ำเนี่ยฉีดเข้าไป เป็นระยะนะครับแต่ว่าไม่ได้ใช้ เครื่องฉีดน้ำ วันนี้จะทำการถอดนะครับ ถอดฝาครอบออกแล้วก็ ทำการฉีด โดยใช้เครื่องฉีดน้ำนะครับแรงดันสูง ให้เพื่อนๆได้ชม ในวิดีโอที่เพื่อนๆชมอาจจะมองว่ามันยังไม่เลอะมากนะครับแต่ว่า ของจริงเนี่ยฝุ่นก็ค่อนข้างเยอะนะครับ ฝุ่นลักษณะแบบนี้มีผลต่อการระบายความร้อนของแอร์นะครับ ถ้าเราล้างบ่อยๆนะครับการถ่ายเทความร้อนของแอร์เนี่ย มันจะส่งผล โดยเฉพาะคอยล์ร้อนนะครับคือคอยล์ ที่มันอยู่บริเวณนอกห้องของเราเนี่ย มันจะทำให้ เราประหยัดไฟได้นะครับ หลังจากทำการถอดฝา ครอบออกนะครับ ก็ถือว่าสกปรกพอสมควรเลยนะครับ มีคราบฝุ่นค่อนข้างมากนะครับ แต่จุดนี้เนื่องจากจุดนี้ที่ติดตั้งอยู่นะครับมันจะไม่เลอะพวกคราบน้ำมันนะครับคือจะเป็นแค่ฝุ่นแห้ง นะครับ สำหรับ Air Mitsubishi นะครับตัวนี้ 13,000 BTU ตั้งแต่ติดตั้งมานะครับใช้งานมาเนี่ย จะมีสักช่วงประมาณ3ปีนะครับ3ปีหลังติดตั้งเนี่ย ก็ จะมีเรื่อง ของความเย็นนะครับคือเปิดแล้วแอร์ทำงานปกติแต่ว่ามันไม่มี ความเย็นออกมานะครับคือภายในห้องไม่เย็น พัดลมก็หมุนช้า นะครับบางครั้งก็ไม่สตาร์ทคือไม่หมุนนะครับผมก็เลยได้ทำการเปลี่ยนนะครับ cap start กับ cap run นะครับตัวนี้1ตัว เวลาเปลี่ยนผมแนะนำให้เปลี่ยนคู่ไปเลยก็ดีนะครับ เพราะว่า ถึงเราวัดมันอาจจะไม่เสียแต่ว่าค่ามันอาจจะเริ่มเสื่อมนะครับเสื่อม จากค่าที่มันกำหนดเอาไว้นะครับ เดี๋ยวจุดนี้เราก็จะทำการ เอาน็อตออกนะครับขันน็อตออกแล้วก็ เอาถุงมาคลุมบริเวณมอเตอร์ พัดลมนะครับ จริงๆมอเตอร์พัดลมจุดนี้มันจะเป็นแบบกันน้ำอยู่แล้วนะครับแต่ว่าเราก็กันเอาไว้หน่อยหนึ่งก็ดีนะครับ เดี๋ยวผมจะต่อเครื่องฉีดน้ำแรงดันสูงนะครับ เวลาฉีดถ้าเพื่อนๆมีก็ระวัง บริเวณจุดนี้นะครับข้อสำคัญคือต้องเอาเบรกเกอร์นะครับเบรกเกอร์ภายในบ้านเนี่ยเอาลงก่อนนะครับเพื่อความปลอดภัย การแกะ ก็ไม่ยากนะครับ มันก็ มีสกรูนะครับตามจุดของเขา ตรงจุดนี้ผมจะเอาออกยากนิดนึงเพราะว่ามันชิดแล้วก็ไขควงผมมันจะค่อนข้างยาวนะครับ ก็จุดนี้จุดหนึ่ง ทำการนำ ใบพัดลมออกมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ตอนนำออกเนี่ยเพื่อนๆอาจจะใช้ แรงดึงนะครับดึงตรงๆออกมาเนี่ยสักนิดหนึ่งนะครับถ้าไม่ได้ก็ อาจจะเอาไขควงนะครับ วางบริเวณจุดนี้แล้วก็งัดแล้วก็ ใช้แรงดึงบริเวณด้านล่างอีกนิดนึงช่วยเขานะครับเพราะว่า มันจะมีสนิมแล้ว เพื่อนๆเห็นไหมครับมันอาจจะติดนิดนึงนะครับ แล้วเราก็หาถุงนะครับให้เพื่อนๆหาถุงพลาสติก <coughs> นำมาคลุม หรือว่าห่อบริเวณของมอเตอร์นะครับมอเตอร์พัดลม ที่เราแกะใบพัดของเขาออกแล้ว จริงๆมอเตอร์บริเวณนี้นะครับมันมีการ ซีลอยู่แล้วนะครับคือมันเป็นมอเตอร์ที่กันน้ำในระดับหนึ่งนะครับแต่ว่า เราก็ save เขาไว้หน่อยหนึ่งจะดีกว่านะครับเพราะเดี๋ยวจะใช้เครื่องฉีดน้ำแรงดันสูง ส่วนบริเวณจุดนี้นะครับถ้าเพื่อนๆมีถุงขนาดใหญ่ก็สามารถคลุมได้หมดเลยแต่ว่าถ้าเราทำงานเองเราฉีดน้ำเองอยู่แล้วนะครับเราจะ ควบคุมนะครับแรงดันน้ำหรือว่า จุดที่บริเวณเราจะฉีดได้ง่ายกว่านะครับ ก็ค่อนข้างมีฝุ่นนะครับแต่ว่ามันถ่ายออกไปให้เพื่อนๆชมเนี่ย อาจจะเห็นไม่มากนักนะครับ ซึ่งมันก็มีผลพอสมควรนะครับสำหรับการถ่ายเทความร้อน ของคอยล์ร้อนบริเวณนี้นะครับ ครับเดี๋ยวเราก็จะทำการฉีดล้างนะครับบริเวณคอยล์ร้อนนะครับ หลังจากทำการฉีดล้างนะครับ ก็พบว่ามันสะอาดขึ้นกว่าเดิมเยอะพอสมควรเลยนะครับ แต่บางมุมนะครับ เนื่องจากมุมนี้เราเอา หัวฉีดนะครับ มันเข้าไปไม่ได้ เพื่อนๆสังเกตว่าจะยังมีคราบฝุ่นนะครับ แต่ทางผมเองไม่ใช้สารเคมีนะครับ ก็ ไม่ซีเรียสนะครับ ถือว่าสะอาดกว่าเดิมเยอะ เยอะเลยนะครับ การทำความสะอาดนะครับ ทั้งคอยล์ร้อนแล้วก็คอยล์เย็นมีความสำคัญนะครับ เพราะว่าการถ่ายเท พลังงานนะครับ ความร้อนแล้วก็ความเย็นในส่วนของคอยล์เย็นนะครับ ถ้ามันเกิดมีขี้ฝุ่นนะครับ มันจะอุดตัน มันจะทำให้ เครื่องเราทำงานหนักด้วยนะครับ รวมทั้งจะกินไฟ เมื่อเราล้างแบบนี้นะครับ เวลาเราเปิดให้สังเกตได้เลยว่าจะมีความรู้สึกว่ามันเย็นกว่าเดิม แบบ รู้สึกได้เลยนะครับ โอเค เดี๋ยวผมก็ประกอบกลับก่อนนะครับ การถ่าย อาจจะดูไม่มืออาชีพนะครับ เนื่องจากว่า <laughs> ถ่ายคนเดียวแล้วก็ ไม่ได้มีอาชีพในการถ่ายคลิปวิดีโอลงอยู่แล้วนะครับ เป็นแค่ เหมือนกับการ DIY นะครับ เพราะว่าเหมือนรถยนต์เองการเปลี่ยนน้ำมันเครื่องอะไรพวกนี้ผมก็เปลี่ยนเอง แต่ว่าไม่ค่อยได้ถ่ายนะครับ ถ้ามีโอกาสอาจจะ ถ่ายลงให้เพื่อนๆนะครับ ที่ติดตามช่องของสวนธนพัฒน์สกลนครได้ดูนะครับ เพราะเชื่อว่าปัจจุบันเนี่ย แอร์นะครับค่อนข้างมีความสำคัญนะครับกับหลายๆคน เพราะว่า อากาศมันร้อนมากนะครับ โอเคสำหรับวันนี้ขอฝากไว้เท่านี้ก่อนนะครับ